สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ Tar OldSailor นะครับวันนี้ผมก็จะมีนะครับ item นะครับมาแนะนำทุกคนนะครับซึ่งก่อนที่ผมจะมารีวิวเนี่ยก็ได้ไปใช้มาแล้วนะครับประมาณ2เดือนนะครับในหลายๆสถานการณ์นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าเจ้าไฟนี่ครับ LED PL5 นะครับ COLBOR นะครับที่จะรีวิววันนี้มัน save ชีวิตผมได้หลายรอบมากนะครับในการทำงานโอเคครับมาดูกันนะครับว่าในกล่องเนี่ยครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวก็จะ ให้ทุกคนดูนะครับทุกคนอาจจะเห็นไปแล้วนะครับในตอน intro นะครับก่อนหน้านี้ ก็ในกล่องก็จะมีเมนูนะฮะ อะไรเหมือนปกติทั่วไปนะฮะ ก็ข้างในมาก็มี accessory อะไรมาให้พอสมควรครับจะมีแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่า จะใช้ได้ตอนไหนนะครับแล้วก็มีสายนะครับเป็นสาย USB-C นะครับซึ่งตัวนี้จะใช้เป็น USB-C นะครับชาร์จแล้วก็จะมีนะครับเจ้าตัว เอาไว้ใส่ติดกับหัวกล้องนะฮะ แล้วก็จะมีถุงนะครับมาให้ถุงผ้า แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือจะเป็นตัว ไฟนะฮะ ซึ่งจะมีขนาดเล็กมากนะครับเนี่ยขนาดเท่าฝ่ามือเลยนะครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะทุกคนก็จะสงสัยว่า ไอตัวแง่งๆนี้ทำมาทำไมนะฮะก็บางทีเราอาจจะวางไว้ได้นะฮะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดสำหรับการใช้งานนะครับก็ มันจะติดอยู่กับโทรศัพท์ของเราอย่างนี้ได้เลยนะครับซึ่ง ค่อนข้างสะดวกนะครับในการใช้งาน ครับเดี๋ยวมาดูในเรื่องของการใช้งานนะครับวิธีเปิดก็กดค้างไว้นะฮะ แล้วก็จะมีเมนูนะครับโชว์ขึ้นมาที่จอ LCD ด้านหลังนะครับ ก็จะมีปุ่มเนี่ยฮะด้านข้างสำหรับที่เราใช้ในการเลือกเมนูนะครับก็จะเป็นสไลด์แล้วก็กดได้นะฮะแล้วก็จะมีนี่ครับรูนะครับเป็น USB Type C นะครับเอาไว้ชาร์จนะครับก็จะทำให้ชาร์จได้เร็วมากขึ้นนะฮะ โอเคครับ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนโหมดนะฮะที่ผมบอกในตอนแรกว่ามันก็จะมีโหมดที่ให้เราเลือกใช้นะครับก็จะมีเป็น Lightning นะฮะ แล้วก็โหมดไฟนะฮะตรงนี้ก็สามารถปรับ นี่นะ intensity ได้นะฮะ ว่าจะให้มัน แรงแค่ไหนนะครับก็ปรับนี่ครับได้ขนาดนี้เลยครับไฟมันก็จะ ค่อนข้างแรงนะครับดูจากที่ background ด้านหลังนะฮะ โอเคฮะเรากลับมาโหมดเดิมนะครับโหมดปกตินะฮะที่เราจะใช้กัน ก็จะสังเกตเห็นนะฮะจะมีเจ้าตัวลูกศรด้านล่างนะฮะที่เราสามารถปรับระหว่างเราจะเร่งนะฮะไฟหรือว่าเราจะผ่อนไฟนะฮะก็ใช้ตัวนี่ฮะปุ่มเลื่อนด้านข้างนะฮะในการปรับแล้วก็จะมีจอแสดงผลนะครับว่าถ้าเราปรับไฟขนาดนี้แล้วแบตเตอรี่จะใช้ได้นานประมาณเท่าไหร่นะฮะตรงนี้ก็ถ้าเราปรับประมาณ 40% นะครับอย่างในภาพก็คือจะใช้งานได้ประมาณ1ชั่วโมงกับ70นาทีนะฮะเอา1ชั่วโมงกับ7นาทีอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ กด1ครั้งนะฮะกดที่ปุ่มด้านข้างเข้าไปมันก็จะสลับมาโหมดด้านล่างนะครับเพื่อให้เราปรับนะฮะ ค่าเคลวินนะครับหรือว่าปรับอุณหภูมิของเจ้าตัวแสงไฟนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ วิธีการใช้งานของเจ้าตัวเมนูนะฮะแล้วก็ปุ่มต่างๆนะฮะวิธีปิดก็กดค้างไว้นะฮะ เท่านี้ก็ปิดนะฮะแล้วก็ชาร์จนะครับเก็บไว้ใช้ได้นานพอสมควรนะฮะตัวนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่ผมบอกนะเพราะว่ามันเป็น USB Type C นะครับทำให้ชาร์จได้เร็วมากขึ้นสำหรับโทรศัพท์ที่ไม่มีแม่เหล็กนะครับไม่ได้เป็น MagSafe เหมือนอย่างพวก iPhone ที่เราสามารถ ติดเข้าไปได้เลยมันก็มีแผ่นแม่เหล็กมาให้เรานะเราอาจจะเอาแผ่นแม่เหล็กเนี่ย ใส่เข้าไปในเคส ด้านหลังไว้อย่างนี้ก็ได้ครับมันก็ จะติดได้แน่นมากขึ้นนะครับก็ใช้เป็นวิธีอย่างนี้ได้หรือว่าเราจะเอาไปแปะที่ไหนก็ได้นะฮะที่โต๊ะหรือว่าอะไรที่เราต้องการจะเอาไฟนี่ครับไปวางแล้วก็ไปแปะนะฮะได้ตามที่ต่างๆก็ต้องแปะดีๆนะครับเพราะว่ามันก็น่าจะใช้ได้ครั้งเดียวเพราะมันเป็นกาวสองหน้านะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาดูการใช้งานนะครับก็ผมจะแนะนำเป็นโทรศัพท์มากกว่าครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะทำวิดีโอนะฮะทำ vlog หรือว่าทำวิดีโอท่องเที่ยวหรือว่าทำวิดีโอต่างๆทำกับข้าวก็ส่วนมากคนที่เริ่มต้นก็จะใช้เป็นโทรศัพท์นะครับผมก็ต้องมาบอกฟังก์ชันก่อนถ้าเป็น iPhone นะครับก็ค่อนข้างจะโอเคหรือว่าโทรศัพท์ที่มีระบบเป็น MagSafe นะครับด้านหลังมันก็เราจะสามารถติดเข้าไปได้เลยนะฮะมันก็จะค่อนข้าง แน่นพอสมควรนะครับก็นี่ครับ ไม่หลุดนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองถ่ายนะฮะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโหมด กลับไปเป็นโหมดธรรมดาก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวปรับแสงขึ้นหน่อยนะฮะ ก็ไม่ต้องแรงมากก็ปรับ white balance นะฮะมันก็จะใช้เป็นหน่วยเคลวินนะฮะ ในการปรับ ก็ลองดูนะครับว่าเราต้องการแสงแบบไหนมันก็จะมีแสง นี่ฮะ ฟ้าไปเลยหรือว่าจะ เหลืองไปเลยผมก็แนะนำปรับไว้ที่กลางๆนะครับประมาณแสงธรรมชาตินะครับ 4,800 ถึง 5,000 เคลวินแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวจะให้ทีมงานนะครับปิดไฟนะฮะแล้วผมจะลองถ่ายวิดีโอให้นะครับ นี่โอ้โหปิดไฟเรียบร้อยแล้ว มืดนะฮะ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะฮะถ่าย สมมุติเราจะถ่ายตัวเองนะฮะ ขออัดก่อน ก็ประมาณนี้นะฮะ ถามว่าในชีวิตจริงเราจะใช้แบบนี้ไหมเราก็ไม่ได้ใช้นะครับแต่ถ้าพูดถึงว่าบางสถานการณ์ที่แบบเราต้อง เข้าป่าอยู่ที่ที่มีแสงไฟนะครับไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วเราต้องการจะใช้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะลองไปสาธิตนะครับว่าถ้าเราจะถ่ายอย่างอื่นครับกับกล้องตัวที่ใหญ่กว่าหรือว่าจะเป็นโทรศัพท์เนี่ยมันจะเพิ่มคุณภาพให้วิดีโอเราได้ยังไงนะฮะ ครับผมในบางกรณีนะครับสมมุติว่ามันอาจจะเป็นห้องที่มีแสงน้อยแบบประมาณห้องนี้นะครับแล้วเราก็อยากจะถ่ายวิดีโอ ถามว่าจริงๆมันถ่ายได้ไหมมันก็ถ่ายได้นะครับแต่ถ้าไม่มีไฟเนี่ยก็คือสิ่งหลักๆที่การถ่ายวิดีโอหรือการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยต้องการก็คือแสงนะครับคือการ capture แสงนั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไฟมันคือสิ่งที่สำคัญพอแสงมันน้อยนะครับเจ้าตัวกล้องมันก็ต้องพยายาม boost นะครับโดยการดัน ISO นะครับหรือว่าเป็นการ drop shutter speed ครับซึ่งจะมีผลโดยตรงสำหรับความคมนะครับของภาพแล้วก็ความชัดความละเอียดของวิดีโอของเรานะครับก็จะหายไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาเปิดไฟดูนะครับว่า มันจะมีผลมากน้อยแค่ไหนสำหรับการที่เราเปิดไฟช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหลอดเล็กหรือหลอดใหญ่ถ้าให้ดีนะครับจริงๆแล้วก็ควรจะเป็นไฟที่ใหญ่หน่อยนะครับมันก็จะช่วยให้แสงมัน soft นะครับให้มันดูแบบยังไงมันดูโอเคขึ้นแต่ถ้าในกรณีที่ เราไม่มีอุปกรณ์เหล่านั้นเรามีแค่ไฟดวงเล็กๆอย่างเจ้าตัว PL5 เนี่ยครับมันจะช่วยเราได้ขนาดไหนครับเดี๋ยวลองไปดูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับสักครู่ 20% นะฮะ 20% ผมว่าก็ยังแรงไปนะครับ ผมจะเปิดสัก 10% พอ ว่ามันจะช่วยได้แค่ไหนนะฮะ โอเคก็ ประมาณนี้นะฮะก็ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบ detail กันนะครับว่า 2 วิดีโอเนี่ยที่เปิดไฟกับไม่เปิดไฟเนี่ย detail มันจะให้ความต่างกันขนาดไหนนะครับความคมชัดเพราะว่าตอนนี้ผมก็อัดเป็น 4K นะฮะก็ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสังเกตเห็นนะครับข้อแตกต่างของการที่เราทั้งเปิดไฟและไม่เปิดไฟนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว LED นะครับตัวเล็กตัวนี้ก็คือยี่ห้อ COLBOR นะครับ PL5 นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมจะติดลิงก์นะครับของผู้ขายไว้นะครับใครอยากจะสนใจนำไปทดลองใช้นะครับหรือว่าไปใช้ดูซึ่งผมกล้าพูดได้เลยว่าเป็นไฟเล็กที่โอเคมากนะครับถ้าเทียบกับราคาก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ